็ในช่วงเช้าเราขิ้มาขยับกายสบายชีวิตนะการที่เราได้ร่างกายนีมาเนี่ยนะเป็นของยากเพราะนั้นได้มาแล้วเนี่เราต้องรักษาให้มันดีรักษาทาั้งกายทั้งใจนะแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์มากก็ต้องมีความยากในการรักษา เงินทองเราบางทีหาได้มาการจะรักษาให้มันอยู่เหมือนเดิมนี่ยากเพราะมันมีค่าร่างกายนี้มืนกันเราได้มาครบอาการสามีสองเนี่ยไม่บอดไม่หนวกไม่ง่อยเปียกเสียขานี้ถือว่าโชคดีแล้วแล้วเกิดมาแล้ว <c oughs> เราจะไม่เจ็บไม่ป่วย เลยเนี่ยมันยากทำไงให้มันไม่เจ็บไม่ป่วยได้นี่ก็ยากเหมือนกันก็ลองทําทําได้ไม่ใช่ทาไม่ได้นะไม่ให้เจ็บไม่ป่วยทําได้แต่ว่าเราต้องหาวิธีใช้ปัญญานะเราด้านจิตใจที่การที่เราจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ยากแต่ก็ทําได้จะมีวิธีทำไงจะไม่โกรธทำไงจะไม่โลภทำไงจะไม่หลง ในโลภลดลงมันก็ไม่มีตัวแต่ว่ามันก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นทุกข์ไนะด้นะั่นั้นเรามาปฏิบัตินี่เพื่อมาทำให้ความโลภลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงทำอย่างไรก็คเจาว่าความโลภคือการได้มาถ้าจะลดความ ลภลงก็คือสละออกไปบางความโกรธก็คือความไม่ได้อย่างใจไม่ได้อย่างคิดวิธีลดลงก็คือจะต้องรู้จักปล่อยวางปล่อยวางความคิดปล่อยวางความอยากความหวงังความปรารถนาความหลงคือความที่เรา มกมุ่นมัวเมาสนุกสนานในความรักความชังวิธีลดมันก็คืออย่าต้องลดความหมกมุ่นมัวเมาลงมาสร้างสติปัญญาขึ้นมาแทนนั้นเองในการมีชีวิตเนี่ยมันยากตรงที่ว่าเราไม่มีวิธีการในการมาปฏิบัติมาอยู่วัดคือมาหาวิธีการ หาวิธีการให้มีศีลเพราะมีศีลเนี่ยความมันจะแก้ไขความโลภได้มีสมาธิมันจะไปแก้ความโกรธได้แต้มีปัญญามันจะก็ไปแก้ความหลงได้เพราะนั้นแทนที่เราจะไปไล่ฆ่าความโลภโกรธหลงไม่ต้องเราก็ต้องมาเจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาให้มากขึ้นนะ แต่ที่นี้การเจริญขึ้นไม่ใช่ว่านั่งนึกนึกนึกนกนกคิดคิดเอาอะไรที่มันมานะอะไรรอบข้างเราเนี่ยเราจะต้องรู้จักวิธีตอบสนองนะรู้สึกตอบสนองแก้ไขให้มันดีขึ้นเช่นว่าเรานั่งนะมันอึนอดอัดมันไม่สบายแก้ไขให้มันสบายอย่างไรร่างกายใจคิดไปแล้วมันฟุ้งซ่านมันเลื่อนลอยจิตไม่นิ่ง เราหาวิธีแก้ไขทำไงให้มันจิตมันนิ่งมันมันคงมันสงบนั่งไปแล้วมันเกิดความม่วเงาห้องนอนเราก็หาวิธีแก้ไขทำไงไม่ให้มันง่วเงาห้องนอนก็เรียกว่าวิธีแก่นั้นเรามาปฏิบัติวิปัสสนาปฏิบัติภาวนาเพื่อมาหาวิธีแก้ความทุกข์และปัญหานะไม่ใช่มาหาความสุขนะ ชีวิตของเราถ้ามันมีความทุกข์มีปัญหาความสุขมันก็มาเองแต่ถ้าเราปรารถนาความสุขแต่เราไม่รู้วิธีแก้ความทุกข์ไม่รู้วิธีแก้ปัญหาทั้งร่างกายและจิตใจปรารถนาความสุขเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เพราะมันใช่เหตุของมันนะเพราะชีวิตนี้มันเป็นตัวปัญหาคือตัวอนิจจงเปลี่ยนแปลงแปรปวนแ,ปลนะแล้วก็ไม่คงที่มันเป็นปัญหาแล้ว เป็นตัวปัญหาในตัวของมันเองชีวิตนี้มันเป็นทุกข์ก็คือมันแปรปวนมันไม่ได้อย่างใจมันไม่ได้อย่างที่ใจต้องการอ่มันก็เป็นทุกข์เราก็หาวิธีแก้อย่างไรในการให้ใจของเราสามารถควบคุมให้เราเป็นไป,นปนตามต้องการได้มีวิธีอยู่ก็หาวิธีการมาปฏิบัติเขาปัญหาปรากฏตลอดเวลา เช่นนั่งไปมันเบือ่อนั่งไปมันเซ็งนั่งไปมันขี้เขียดนั่งไปมันง่วงนั่งไปมันคิดนั่งไปมันเมื่อยมันคือตัวปัญหาแล้วที่เราก็ต้องแก้ทีนี้วิธีแก้ปัญหาจะทำอย่างไรท่านก็ให้มาเจริญสติเจริญปัญญาถ้าหากว่าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาปัญหาก็แก้ไม่ได้แต่บางทีเราเจริญสติ ไม่มีสติเฉลิญปัญญาไม่มีปัญญาเพราะทำไม่เป็นเหมือนการทำาก,กับข้าวบางคนทำเป็นกรบข้าวแต่ทำแล้วก,กินไม่ได้ก็เรียกว่าทำไม่เป็นทำแล้วใช้ไม่ได้ทำไม่เป็นเราอยู่รอบๆเนะี่ยไม่ใช่บัาตัวเรามีไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวนฉลุชุเสื่อมอย่างเดียวนะสิ่งที่อยู่รอบเราก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน มันก็ชำรุดเหมือนกันเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ความเปลี่ยนแปลงความชรุดชุดสงความแตกดับในตัวเราก็ได้เราก็สามารถแก้ไขสิ่งรอบข้างของเราที่มันกำลังแปรปรวนเปลี่ยนแปลงชรุดชุดเสียมได้นี่ก็เรียกว่ารู้จักใช้อะไรที่มันรอบๆของเราเช่นว่าฝนตกฝนเปียกแสดงว่ามันจะทําให้ตรงนั้นชำรุดเสียหายตรงนั้นมันชื้นทาให เกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ไขดยการเช็ดด้ยการถูเอาความสะอาดแต่เห็นน้ํามันรั่วย่างเให้เกิดความเสียหายเราก็ต้องแก้ไขให้มันรัว่วโดยตรงต้องมีวิธีถ้าเราจะทําแต่ถ้าเราไม่ทําก็ถือว่าเราเพิกเฉยละเลยไม่ไม่รู้จักวิธีแก้ปัญหาอันไหนมันหลุดมันรุ่ยล้วก็มองหาวิธีแก่หลวงพระพิธจิตสุโภทิสุโภมันหลุดไปก็ไม่ยาก ไปหาเกาตาช่างมาไปหากระไดมาตั้งึ้นขึ้นไปเกาตาช่างไปก็หยิบขึ้นแกะเท่านั้นเองไม่ยากอะไรถ้าเราจะแก้แล้วเราไม่รู้จักวิธีแก้ไขก็นอกจากไม่บอกใครแล้วก,ก็ไม่แก้ไม่เป็นด้วยนี่ก็เรียกว่าไม่รู้จักวิธีแก้ปัญหาจเจริญสติแต่ไม่มีปัญญานะแต่ทิ้งที่รอบๆตัวเราเรื่องน้าเรื่องไฟเรื่องไฟรู้จะว่ามันเปิดมันไว้มันจะเสียค่าไฟเราก็ไปปิด ะอย่างนี้ถึงเวลามันไม่เปิดมาเรวก็ไม่เปิดซะรู้จากวิธีเ,เ,ป,เปิดจะเ,เปิดตรงไหนปิดจะปิดที่ไหนปิดอย่างไรก็ต้องศึกษาก็เรียกว่ารู้จักวิธีแก้ปัญหาทั้งนอกตัวและในตัวเวลาเราสวดอาจจะตัหปีตาดธรรมาอาจจตาธรรมะปิตัธรรมาอาจจะตัปิฏรู้จักปัญหาทั้งภายในว่าอะไรกําลังเกิดขึ้น ร,ออร,รู้จักปัญหาทั้งภายในอกอะไรกําลังเกิดขึ้นรู้จักปัญหาทั้งภายในภายนอกเช่นภายในตัวเรามีปัญหาอะไรก็แก้ถ้าเราไม่ยอมแก้ก็แสดงว่าเราไม่รู้จักวิธีรู้จักวิธีแล้วไม่ยอมแก้แสดงว่าเราไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญาไม่มีความเพียรอันนี้เขาครบองค์กันนะดังน,นั้นทุกวัน้เราได้ยินสิ่งที่ดีๆเยอะแต่ว่าเราไม่ทําตามเพราะอะไรเพราะไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียรที่จะทำตาม การที่ไม่มีศรัทธามีชีวิตยอยู่ไปก็ไร้ค่าเพราะของดีๆเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราไปหมดแต่เราไม่มีปัญญาไม่มีศรัทธาที่จะหยิบมันมาใช้ความรู้เหมือนกันทุกวันคํคสอนเยอะแยะคาสอนจากครูบาอาจารย์คําสอนจากหนังสือคำอาจารย์สจีดีคําสอนจาก youtube คําสอนจากเรื่องต่างๆรอบตัวไปหมดแต่ถ้าเราทําไมเราจรึงใช้ไม่ได้เพราะเราไม่มีศรัทธานะ นันในพุทธศาสนาคือศรัทธามาอันดับแรกศรัทธามายถึงความฝักใฝ่ไข่รเรียนรู้อยากรู้ในเรื่องนี้เป็นอย่างไรเห็นปัญหาอยากจะแก้ปัญหาแก้ไม่ถูกทําอย่างไรไปหาเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ที่เขาแก้ได้เอ๊ะฉันง่วงนะไม่ใช่นั่งเงียบเงีบง่วงๆอยู่นั้นเ็าต้องไปหาวิธีการเอ๊ะฉันจะแก้ง่วงได้อย่างไรเอ๊ะฉันคิดวนวายอึดอัดมากเลยฉันจะทําอย่างไรแก้ไม่ถูกนะก็ต้องไปถามครูอาจารย์เพื่อนฝูงที่เขาแก้ได้เขาก็บอกนี่คือเรื่องมีศรัทธา คือศรัทธาคือไม่ละเลยเพิกเฉยต่อสิ่งที่เป็นปัญหาชะพาะหน้าเพราะถือว่าชีวิตนี้ได้มาโดยยากเพราะนั้นต้องใช้มันให้คุ้มคำว่าใช้มันให้คุ้มคือใช้แก้ปัญหานะไม่ใช่ไปแก้ซักไม่ใช่ไปสร้างปัญหาแต่คุณในโลกมีสองประเภทประเภทที่ก่อปัญหาและประเภทที่แก้ปัญหาประเภทที่ก่อปัญหาหมายถึงประเภทที่ไม่ไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียรนะ มีศรัทธาไม่มีความเพียรในประเภทินี่จะก,ก่อปัญหาเรื่อยๆเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่มีก็ทําให้มันมีเรื่องถูกก็ทําให้มันผิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเรื่องก่อปัญหาดังนั้นในการทีาอยู่ในโลกนี้เราก็ชีวิตมันมีค่าแต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักใช้มันก็ไร้ค่าชีวิตไร้ค่าือชีวิตที่ไร้ความหมายนะแั้นเองก็ ในช่วงเช้าวนันนี้ก็เราไม่มีเวลาคุยกันบ่อยนักนะเพราะนั้นเวลาสิ่งที่เราคุยกันก็คือจะต้องนำไปปฏิบัติแต่ก็ปฏิบัติไม่ถูกอยู่ดีนะเพราะอะไรเพราะไม่มีวิธีแก้ในช่วงปีนี้พันศารีฝนต,ตกเยอะเพราะนั้น ในตามปุทิสาลาของเราเนื่องจากมันอยู่อยู่บนภูเขาเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าข้างในบ่อยลงบนพัดเข้าถ้าอยู่ตามบ้านตามช่องอะไรมันมีต้นไม้มีอะไรบังของเราทึงแมจะอยู่ต้นไม้บังแต่ว่ามารอบด่านอันนั้นเราก็ต้องเอาใจใส่เพราะมันไม่ได้มีทุกวันหลายๆวันมีครั้งหนึ่งมีแล้วหลังฝนตกเราอะไรมันเปียกมันแฉะมันชื้นล้วก็ช่วยกันเช็ดช่วยกัน ทำเมินสะสมทั้งนั้นเองมันก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมการทํางานคืงการปฏิบัติธรรมการแก้ปัญหาคือการปฏิบัติธรรมปัญหาเกิดขึ้นเราจะงุงงิดกับมันหรือว่าจะหาวิธีแก้มันอินูถ้าคนไหนปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็งงงิดกับมันหรือว่าไม่สบายใจกับมันเนี่ยเขาเรียกว่าเราไม่มีปัญญาใช่ไหม มีปัญญาเพราะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นตลอดเวลาเจ็บตรงนั้นปวดตรงนั้นเลือดอยุงย่งริ้วไหลตรงนั้นกัดตรงนี้ใช่ไหมปัญหามีมีอยู่ตลอดเวลาแต่เราเราคิดว่ามันไม่ใช่อมันไม่ใช่วิธีปฏิบัติเราก็ปฏิบัติก็เนื้อว่านั่งสร้างจังหวะเดินจูคุมนั่งสมาธิเยอะๆใช่ไหมแต่วิธีปัญหาเกิดขึ้นแก้ไม่เป็นแต่แก้แก้ด้ยวยความง,งูดิดอึดอัดนี้ก็เรียกว่ามันมีวิธีแก้ เพราะนั้นปัญหาเกิดขึ้นเราแก้มีวิธีแก้หลายอย่างนะนี่แล้วแต่เราใครจะนึกได้เพราะฉะนั้นเอง<ม>อุปกรณ์ในการแก้ปัญหาในหลวงพ่อเตรียมไว้หมดไม่ว่าน้ำว่าไฟพัดลมอะไรต่างนะถ้าสมมติว่ามันมีลิ้นมาตองนี้แล้วก็เปิดพัดลมไล่มันเงี้ยแก้ปัญหาแล้วใช่ไหมแต่เราไม่รู้จักวิธีแก้ปัญหาเราก็มูงกันมันก็อารมณ์ก็กเสียนะทีนี้ รอบข้างเราเหมือนกันเราอยู่ที่บ้านเราจะไปห้ามคนมาเกี่ยวข้องเราก็ไม่ได้เราไปห้ามคนมาถตะมาว่านินทาเราก็ไม่ได้เราไปห้ามคนมาไม่ให้มายุแย่มากวนเรานี่ก็ไม่ได้แต่เราต้องรู้จักวิธีแก้รู้จักวิธีแก้ทำาไงก็ใช้ปัญญาเออปัญหา,านี้จะแก้อย่างไรนะลงมือะลงมือทําลงมือแก้อันนั้นก็ขอให้เราตั้งใจนะอย่า เสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระทุกวันนี้เราเสียเวลากับสิ่งที่ไร้สาระเช่นอะไรไปเล่นเฟซเล่นไลน์ไปหาเพื่อนฟุงคุยกันไปโทรไลน์สับไปหาอะไรกินสนุกสนานอะไรเนี่ยสิ่งไร้สาระทนะังนแ้นแต่เราไม่ได้มองหาว่าอะไรที่ควรจะทําให้ดีกว่านี้ชีวิตเราแต่เรันเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้ใช่ไหม ที่ที่จะทำอางให้มันเกิดประโยชน์แต่ถ้าเราไม่รู้จะเอาประโยชน์จากเวลาเราก็เอาเวลานั้นไปเล่นไปสนุกสนานไปกินไปเที่ยวไปเ,เล่นอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์อ่ะแล้วก็เสียประโยชน์เสียน้ําเสียไฟเสียเงินเสียทองเสียวเวลาลวก็เสียความรู้สึกนี่เป็นสิ่งที่ไร้สาระอะไรก็ตามทําไปเราเราทําให้เกิดเสียความรู้สึกดีๆไปเนะี่ยจะต้องเว้น โอ้มันทำให้แบบนี้ทำให้เสียวความรู้สึกที่เป็นศีลโอ้ใช่หมเสียวความรู้สึกที่เป็นสมาธิก็ไม่ทำโอ้นี่เสียวความรู้สึกที่เป็นปัญญาก็ไม่ทำถ้าเราไปทำเข้าก็แสดงว่าเราทำในสิ่งที่ไร,ร,ร้สาระทุกวันเราเป็นอย่างนั้นเยอะนะแต่คนอื่นเป็นที่เขาไม่รู้เนี่ยเราไปห้ามเขาได้ไหมก็ไม่ได้นะไม่ได้แต่เราห้ามเราได้ไหม ได้ไม่จริงนะ่เวลาไปก็ห้ามไปไม่ได้เหมือนเดิมพอเพื่อนฝูงพูดคุยกับไปจะเขาจใจเพราะอะไรเพราะจิตของเรายัางอ่อนอยู่การฝึกปฏิบัติเรายัางน้อยอยู่อยากจะให้จิตเทีมแข็งขยันปฏิบัติไม่เฉพาะแปบ๊บก็แป๊บก็เลิกต้องนั่งทํานานๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงใครจะทาไม่ทําเป็นเรื่องของเขาตนเรื่องของเราคือนั่งทำไปเรื่อยๆนี่ถ้าเรา เห็นเพื่อนไม่ทาเราก็ไม่ทําเห็นภาพไม่ทําเราก็ไม่ทําอะไรทำางเยก็ไม่ได้ต่อตัวเองเป็นหลักให้ไม่ทําราะฉันทําฉันก็ได้ก็นัองทำไปนะนั้นก็ในช่วงที่เรามาอยู่วัดก็ให้ได้ประโยชน์เพราะเวลาที่ผ่านไปแต่เวลาทาทีเราคืนไม่ได้การมาอยู่วัดก็มาฝึกฝนนะไม่ใช่มาสุขสนานมาเสพมาสวยมาหาความสุขไม่ใช่คือมาฝึกฝนตัวเอง ผูฟื้นให้เกิดคุณลักษณะสามอย่างให้พิจารณาว่าศีลเราดีหรือยังความปกติกายปกติใจเอ๊ะสมาธิดีหรือยังความตั้งมั่นของอารมณ์ไม่วอกเวกบันไวไ้กับปัญหาของเราดีหรือยังถ้าไม่ดีก็เพิ่มขึ้นเอ้ปัญญาเราดีหรือยังในการรู้จักปัญหารู้จักแก้ไขปัญหารู้จักปัญหารู้จักเหตุของปัญหารู้จักวิธีแก้ปัญหา เราแก้ปัญหาได้ตรงลักษณะนี้คือปัญญาเราเกิดลัทธินั้นเองสิเหล่านี้ต้องฝึกฝนเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าเ,เดี๋ยวรอให้มันเกิดรอให้มันแก่ก่อนเดี๋ยวมันเกิดเองไม่ใช่อะไรก็ตามที่เราไม่ฝึกฝนนะจะอายุมากเท่าไหร่จะบ่นนานเท่าไหร่จะเป็นคนเกิดมานานเท่าไหร่ก็ก็ไม่ไม่มีปัญญาอย่างีเพราะไม่ได้ฝึกฝนปัญญาจะเกิดเพราะการประกอบชาญเต ชยเตปุริตนะปัญญาจะเกิดชุดอยู่คาวเวียอยู่คาวเวีชยเตภุริปัญญาจะเกิดเพวะกันรประกอบด้วยจากการแก้ไขด้วยการศึกษาหาวิธีปัญญามันเกิดเราเห็นอะไรมันชุดมันเสืง่งมันเปลี่ยนมันแปลก็เฉยเฉยแต่แก้ก็ไม่เป็นก็เราไม่บอกให้คนอื่นแก่นะปล่อยมันทิ้งไว้ยังนั้นปัญญามันก็ไม่เกิดนะเ,เห็นอะไรที่มัน ผิดพลาดพบห้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสียหายแล้วก็ลองลองแก้ดูนะวันนั้นทีมพัฒนาที่ห้วยสวดนะชาวบ้านเขาแก้ปัญหามาให้ต้นไม้ลงทับสายไฟด้วยกันตัดต้นไม้ทิ้งทิ้งแล้วบางกองว้ข้างทางไปก่อนบอุญลงบุไลงใครเห็นก็ทางคนก็ต่างเฉยต่างมือทำให้ไม้นี่มันขวางทางน้ำ พวกนํ้นก็ไลไม่ดวกมันก็ไปตอซอกไปกัดซอกในสวนอื่หนหลวงพ่อก็เราเห็นเลยม,มีปัญหานี่ทำไงก็ไอเอาสายไฟเดินขึ้นตามทางมันอยู่ใกล้ต้นไม้มันอยู่ฝั่งต้นไม้มันก็ล้งทับสายไฟก็จดต่อทุกปีไฟก็ใช้ไม่ได้สายไฟมีอยู่ก็มีประโยชน์ถ้าแก้ไขในปัญหาแก้ไขได้หลวงพ่อเลยพอดีมีพระเป็นไฟเอา้าหรือสายไฟจากเสา พ่ออะไรพ่มันถูกต้นไม้ล้มทับทุกปีทำไมมันมันอยู่เสาเสาก็จะล้มไปตัดต้นไม้หมดก็ไม่ได้ต้นไม้เขาอยู่ในป่าเขาดีๆไปตัดเขาทิ้งพ่อกนบอกลืออสายไฟลุแทนที่จะโค้งไปตามถนนก็เอาตรงขึ้นไปเลยแล้วไม่ต้องผ่านเสาเอาใส่ท่อฝังดินขึ้นไปเลยใส่ท่อฝังดินขึ้นไป วันนั้นหลวงพ่อก็พาชาวบ้านถมมาให้เวลาไปกับดินเนี่ยเวลาหน้าแรงมาปัญหาก็รู้ปัญหาว่าอะไรจะเกิดอะไรหน้าแรงมาใบไม้หล่นชอบใส่ใบไม้ก็จะไหม้สายไฟ,ไฟแล้วก็บอกให้ฝังใต้ดินซะก็ปลอดภัยไฟก็สว่างทั่ววัดชาวบ้านตัดไม้ทิ้งเอาไว้ตามขทางก็ทิ้งไว้ทั้งนั้นเนี่ะวันนั้นพัฒนาหนุงพ่อเอา้าช่วยกันที่นี่ชาวบ้านนก็ ทำบางไยทำบางพ่อก็ทำเขาไม้มางัดเสาใหญ่ๆมันมาดืงงัดคนเดียวที่นี่พงงัดไปมาไอช้ชาวบ้านมันเห็นมันงัดไม่ไหวมันก็ทนไม่ได้รอกใช่ไหมเราพระมันก็ช่วยกันหนุูหนุนคนเดียวมันหมดไม้ก็ออกจากข้างทางปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดเันสิ่งที่ท้าทายนะส่วนเราจะแก้หรือไม่แก้เราจะพยายามหรือไม่พยายามอยู่ที่เราเราเป็นนักแก้ปัญหาไม่ใช่นักก่อปัญหาเราก็ดูว่าอะไรเป็นปัญหาก็ช่วยกันแก้ไปนะ ถ้าอยู่ด้วยกันหลายคนต่างคนต่างช่วยกันแก้นี่มันก็จะมีความสุขเพราะมันไม่มีปัญหาเพราะปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่สําคัญเราช่วยกันแก้หมดแต่ถ้ามันมีคนแก้ปัญหาคนใดคนเป็นคนก่อเนี่ยคนแก้ปัญหาก็อย่าตายซะก่อนรือไม่ตายเดี๋ยวเขาเบื่อก็ไปอยู่ที่อื่นนะปัญหาอยู่ที่เราคนก็อยู่กันทั้งฝูงมาเห็นช่วยกันแก้ปัญหาเลยนี่มันก็จะทําให้แบกภาระได้นะเพราะนั้นการมาอยู่วัดที่มาอยู่เพื่อ รู้จักศึกษาปัญหาแล้วก็รู้จักที่มาของปัญหารู้จักวิธีแก้ปัญหาแล้วกแก้ให้ได้เลยนะอันนี้คืองานของเรานะพเพราะงานแบบชาวบ้านก็คือไปเรียนหนังสือหาการหางานทําให้ได้เงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบอรนเลี้ยงครัวนี่หน้าที่ของชาวบา้านหน้าที่ของนักบวชทู้มาอยู่วัดเนี่ยคนนั้นามาอยู่วัดก็ถือเป็นนักบวชจะบวชกี่วันจะอยู่กี่วันก็ถือเป็นนักบวช นักบวชคือเป็นผู้รู้ปัญหาพราะนี้คือปัญหารู้จักที่มาของปัญหาว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรแล้วก็ศึกษาวิธีแก้ปัญหาปัญหานี้จะแก้อย่างไรแล้วแก้ให้ตกด้วยไม่รู้จกวิธีแก้ปัญหาไม่แก้นี่เรียกว่าวันนี้เรียกว่าขบวนการการศึกษาไม่ดีไม่ครบนะก็ไม่สําเร็จประโยชน์ฉะนั้นพวกเรามาอยู่วัดกันก็สามวันวันเทีวันธมอย่างน้อยรู้จักวิธีแก้ปัญหาใช่ไหม ต่อไปเราจะไม่ผิดพลาดอะไรซ้ำซากอะไรที่ทใาทททให้เราทุกข์อะอะไรที่ทําให้เราทุกข์แต่บางอย่างมันไม่ทําให้เราทุกข์วันนี้นะแต่มันทําให้เราทุกข์วันหน้าเช่นเรากินซุ้มตําอร่อยอร่อยวันนี้มันไม่ได้ทุกข์ให้เห็นวันนี้นะพอวันหน้าต่อไปมันจะรู้ว่าเราเป็นอะไรรู้กระเพาะเบาหวานความดันเพราะอะไรเพราะมันใส่สารใสส,สีใส่ไม่แต่อาหารเนี่ย กินอร่อยวันนี้บางทีไม่ได้ปรากฏผลให้โทษในวันนี้นะแต่ในพูดในวันหน้าหลังจากมึสังสมพิษที่นิดๆอารมณ์และความคิดเหมือนกันเราคิดด้วยความคิดปรุงแต่งเล็กเล็กน้อยนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตอนนี้มันไม่มีปัญหาเนี่ยแต่ทำทุกวันไปไงมันก็ต้องเกิดปัญหาอะไรสิอารมณ์หูดกิดไม่พอใจอ่ะนิดหน่อยมันก็ไม่เกิดปัญหาแต่ทุกวันไปไงมก็สะสมเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ระเบิดเดี๋ยวก็ไปคนนั้นไปเถียงคนนี้ไปโกรธคนนั้น ใครว่าเล็ดเอนอะไรก็โมโหฉุนเฉียวอึดอัดแสดงว่ามันสั่งสมมาเยอะแล้วใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ปัญหาปัญหาก็เกิดมาจากความคิดงแก่งเอาโดยไม่มีเหตุผลนะแต่ถ้าหากว่าเราปัญหามันมีเราแก้ด้วยสติปัญญาไม่จําเป็นต้องมานั่งคิดให้มันเสียเวลาทำไปทาไป,ไปแก้ไปทําได้ก็ทําทำไม่ได้ก็เพื่อนมีเยอะแยะช่วยกันแก้อย่างนี้ดีนะมันจะมีวิธีแก้ นันหลวงพ่อเห็นปัญหาคือเป็นสิ่งท้าทายไม่ใช่เป็นสิ่งละเลยเพิกเฉยหลวงพ่อมาเห็นโดนหนังสือหลุดอ,อ้วสิ่งท้าทาย,ยมันก็คิดอะไรจะทำไงให,ให้มันกลับมาที่เดิมเขาก่าวไม่ดีแล้วก็หาเก่าวดีมาใส่เอานั่งร้านมาตั้งขึ้นมอาแปะแค่นั้นเองจบใช่ไหมง่ายๆแต่ทำไมไม่แก่ก็เพราะว่าเราไม่รู้ปัญหาไม่รู้ที่เกิดของปัญหาและไม่มีวิธีแก้ปัญหาแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ก็ปล่อยไว้อย่างนะั้น เพราะฉะนั้นอันนี้มาอยู่ในบนปา่าบนเขาที่มันมีความพร้อมดีอย่างทําให้เห็นปัญหาเยอะยิ่งแก้ปัญหาเยอะปัญญามีไงเกิดเยอะใช่ไหมมีปัญญาเยอะปไปเงี้ยแก้ปัญหาได้สุขแล้วความสุขมากเองใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างช่วยกันแก้ปัญหาอย่าไปก่อปัญหาถ้าก่อปัญหาโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเราถามก่อนเออผมทําอย่างเงี้ยถูกไหมดีไหม ผมทำเนี่ยเป็นปัญหาก็มาถามกันก่อนไม่ใช่ว่าคิดว่าดีแล้วทาไปเลยแล้วม,มันมันผิดอ่ะ,อะมันไม่ถูกแล้วก็พอมันคิดขึ้นมาทีหลังเันจะมาช่วยผมแก้นมันไม่ได้มันสั่งสมมาเยอะมันผิดทุกวันทุกเวลาโดยทุลุ่นรู้เท่าไม่ถึงการก็ต้องมาคุยกันเอ๊ะผมจะทำอย่างนี้ใช้ได้ไหมผมทำอย่างนี้ไปใช้ได้ไหมก็มาคุยกันนี่คือวิธีแก้ปัญหาถ้าปัญญาไม่พอนะ่ สติแล้วไม่พอก็ต้องอาศัยคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ในช่วงเช้านี้ก็ปลุกให้ฟังท่านี้เพราะฉะนั้นเวลานั่งปฏิบัติก็ให้ยาวคนีนิดนึง,น,งนะก็ห่างกันหน่อยอย่าใหเ้เป็นเลขสิบเอ็ดใหเป็นเลขหนึ่งบ้างเนาะอยู่คนละที่ก็ได้อย่าไปอยู่ด้วยกันนะโอเคกลับหาพร้อมกัน